สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของอุปกรณ์ทำสีโมเดลนะครับ อันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่สายทำสี มืออาชีพนะ ถึงแม้จะเคยทำ airbrush มาบ้าง หรือว่าส่วนมากก็จะเป็นต่อดิบตัดเส้นแล้วก็ ทำสีนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่มีเนี่ยที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับ จะเป็นอุปกรณ์เขาเรียกว่าสำหรับมือใหม่ต่อโมเดลนะครับ ที่อยาก จะทำสีและเริ่มทำสีบ้างนะครับ ว่า มันมีอุปกรณ์อะไรที่เราต้องมีบ้างนะครับ ส่วนตัวของผมนะ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะ แต่ว่าก็ลองดูกันนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย พูดถึงการทำสีเนี่ยที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็ คือสีนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเล่นโมเดลตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีสีที่ออกมาเนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีไม่ให้เลือกไม่เยอะเนาะ มันก็จะมี มันเป็นกันดั้ม marker นะครับ ตัวนี้คือซื้อมานานแล้วนะ ก็กันดั้ม marker เนี่ยก็คือเป็นปากกาแต้มสีเหมือนที่เราใช้พวกปากการะบายสีอย่างนี้แหละนะครับ เป็นสี acrylic นะครับ สูตรน่าจะเป็นสูตรทินเนอร์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือเขย่าเขย่าก่อนเนี่ยเสียงมันก็จะแบบมีน้ำตาลอย่างนี้เขย่าก็ดังก๊อกๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ แกะออกมามันก็จะมีหัวแบบนี้ให้เราระบายนะครับ เป็นหัวแบบหัวตัดนะครับ แล้วก็สามารถ ระบายไปบนพื้นพลาสติกอะไรก็ได้ อย่างเงี้ยป้ายไปปุ๊บมันก็จะติดอย่างนี้เห็นไหม นะครับ อันนี้เป็นสีเขียวที่ไว้ทาตากันดั้มอย่างเดียวนะครับ <laughs> คือตากันดั้มเขาจะเป็นสีเขียวใช่ไหมเขียวนีออนนีออนอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเนี่ยสีมันจะมีวัสดุมันมีให้เลือกแค่นี้อย่างนี้ก็เป็นสีสำหรับทำกันดั้มอย่างเดียวกันดั้มซีดด้วย คือถ้าคุณอยากจะแต่งกันดั้มซีดเนี่ยสีเขาจะเป็นสีโทนนี้มาให้นะครับ แดงขาวน้ำเงินเหลืองเทา แล้วก็ดำเทาเข้มนะครับ เป็นสีทำกันดั้มซีดนะครับ แล้วนี่ก็ซื้อสีเขียวไว้ทาตา ซึ่งมันไม่มีอยู่ในแพ็คเห็นไหมอันนี้ผมต้องซื้อต่างหากนะ แยกอีกอันนึงนะครับ สมัยก่อนซื้อเนี่ยเซตอย่างเงี้ย ผมจำราคาไม่ได้แต่ละจำได้ว่า500 400 500แพงมากเซตเนี้ย ไม่รู้ปัจจุบันนี้คิดเท่าไหร่แล้วนะฮะ ก็คือซื้อนานละ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ใช้นานๆใช้ทีใช้แต่งมันใช้แต่งนิดเดียวไง เพราะว่าอย่างที่บอกมันป้ายสีนิดเดียวใช่ไหมฮะ หรืออย่างนี่อันนี้สีเงินที่เพิ่งออกมาใหม่เหมือนกันสีโครมนะครับกันดั้ม Marker EX เมื่อก่อนมันมีสีเงินเหมือนกันนะครับของกันดั้ม Marker เนี่ย แต่ว่ามันจะไม่ได้เงินวาวแบบนี้นี่ถ้าสังเกตอันนี้เขาจะวาวแวบเลย นะครับเมื่อก่อนมันจะเงินแบบเงินด้านๆอะไรเงี้ยสีออกเทาๆนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแต่อันนี้ก็คือออกมาใหม่นะครับ ด้ามนี้ก็200-300เหมือนกันนะ สีเงินเนี่ยผมเห็นตอนแรกก็บอกว่าโอ้เจ๋งว่าป้ายออกมาสีวาวอย่างนี้เลย แต่ว่าแพงเหมือนกันนะครับ นอกจากปากกาทำสีแล้วเนี่ยก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่า Real Touch นะครับ Real Touch Marker นะครับ ก็เป็นปากกาเรียกว่ายังไงดีทำคราบแล้วกันนะครับ เอาไว้ทำพวกเงาทำคราบต่างๆ ได้ สีมันจะออกใสๆหน่อยนะครับ พอเราป้ายไปปุ๊บเราเอา พวก cotton bud หรือว่าสำลีหรือมือเช็ดเนี่ย มันจะเป็นคราบๆทิ้งคราบไว้ เอาไว้ทำคราบแบบเหมือนคราบสกปรกบนตัวหุ่นอะไรเงี้ย มันจะทำให้หุ่นดูสมจริงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมหยิบหุ่นที่ทำ Real Touch ให้ดูแป๊บนึง ก็คืออย่างเช่นตัวนี้ ซาคุไวออกตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยแต่เดิมสีเขาจะเป็นสีแบบสีเขาจะเป็นสีเทาธรรมดานะครับ อันนี้ผมทำเดี๋ยวนะผมจะทำไงผมต้องกล้องมาใกล้ๆนะอ่ะอย่างเงี้ยจะเห็นว่าผมทำคราบเห็นไหมคราบสีน้ำตาลอย่างเงี้ยอุ้ย อ่ะ เนี่ยครับอย่างเงี้ยก็คือผมทำคราบตัวที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมมันจะดูแบบสกปรกสกปรกหน่อยๆอย่างเงี้ยคือใช้เรียวทัดตัวที่เป็นนี่สีน้ำตาลตัวนี้ นะครับ ในการป้ายมันนะครับ แล้วก็จะมีพวกคราบเงินเงินอย่างเงี้ยที่เป็นเหมือนเหล็กถลอกเงี้ย อันนี้ก็ใช้ปากกาสีเงินนั้นป้ายนะครับเนี่ยคราบตรงนี้เห็นไหมตรงสันโปรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้ก็นี่ก็จะเห็น ตรงโล่เห็นไหมฮะ จะมีคราบสกปรกสกปรกเนี่ยอันนี้ใช้เรียวทัดแต้มเอานะครับ แล้วก็ตัวสีเงินถามว่าสีเงินตัวนั้นก็จะได้อะไรเนี่ยอย่างท่อไอพ่นเพชรแพ็กเนี่ยอันนี้ใช้สีเงินป้ายขวาน เห็นไหม แล้วก็คราบพวกนี้เห็นไหมคราบตรงนี้ เหมือนคราบสนิมอะไรเงี้ย อันนี้เราก็จะใช้ตัวเรียวทัดป้ายนะครับ ก็จะทำให้โมเดลเราดูแบบ สมจริงสมจังขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยนะครับสำหรับเรียวทัดนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของสีที่ผมได้มาใหม่นะครับ อันนี้พูดถึงกระด้าม marker สมัยก่อนนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี้เรามาดูสีรุ่นใหม่กันนะฮะ สีรุ่นใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ย ผมไปเจอมาใน Shopee นะครับ อย่างอันนี้ นี่อันนี้ Chrome Silver Marker เห็นไหม ตัวนี้นะครับ เป็นสีเงิน ซึ่งถามว่ามันเงินแบบนี้ไหมมันก็เงินอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าอันนี้หัวมันเล็ก ผมซื้อมันมี3ไซส์นะ หัวเล็กกลางใหญ่นะครับ อันเนี้ย marker ตัวนี้หัวมันประมาณนี้อย่างนี้เห็นไหมมันเป็นหัวตัดอย่างนี้นะครับ ก็จะใหญ่ประมาณนึง ใช้ทาพื้นที่กว้างนะครับ แต่ว่าผมอยากได้ marker สีเงินที่ไว้ลง detail เส้นเล็กๆ เพราะนั้นผมก็จะ ซื้อตัวนี้มาแทนนะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้นี่ Chrome Silver Marker นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวยังไม่ได้แกะเลย <laughs> แกะให้ดูแกะให้ดูแป๊บ นี่เห็นไหมก็จะเห็นว่าหัวมันเป็นหัวเล็กนี้ เห็นไหมครับหัวมันจะเล็กกว่าตัวนี้พอสมควรนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกัน นี่เห็นไหม เป็นหัวคนละไซส์เลย อันนี้หัวตัด อันนี้หัวจิ๋วเลย นะครับ เอาไว้ทำสีในพื้นที่ต่างกันนะครับ อันนี้ก็ สั่งมาใหม่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ด้ามตัวนี้ถูกนะ100กว่าบาท หรือ200เนี่ยอันนี้ถูกกว่าตัวนี้พอสมควรนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าตกใจเลยนะสำหรับสีนะครับ ก็คือเซตนี้ นี่ acrylic 24 สีนะครับเซตนี้ อันนี้สั่งจาก Shopee เหมือนกันนะครับ เป็นสีสำหรับเขียนบนทุกพื้นผิวเลยผมลองละ test บนพลาสติกก็เนี่ยเขียนได้ปกติเห็นไหมสีเงินกับสีทองเป็นสีอย่างนี้ อันเนี้ยเซตเนี้ย500กว่าบาท อันนี้ยังไม่ได้ลองนะว่าออกมาจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนแรกกับผมอย่างที่เห็นเนี่ยครับสีอย่างของ marker เนี่ยสีมันจำกัดเห็นไหมโทนมันมีแค่นี้ เราอยากได้ไม่ใช่เหลืองเนี้ยอยากได้เหลืองอีกเหลืองนึงหรือเขียวเราอยากได้เขียวแบบเขียวทหารอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีละ นะครับ ทีนี้ผมก็เลย จะซื้อไอ้สีระบายก็ต้องซื้อเป็นขวดๆใช่ไหมแล้วต้องมาเอาพู่กันทาอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็เลยอ่ะ ลองสั่งแบบนี้มาดูเพราะเราแต้มนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ ใช้อย่างนี้ได้นะครับ นี่ก็ เลยลองสั่งมานะครับ มีเฉดอย่างที่เห็นเลยเฉดเพียบ นะฮะ แล้วก็มาดูเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอาสีอะไรดี สีส้ม ส้มนี้ก็พิลึกดิ เดี๋ยวลองดูนะครับ มันส้มอะไรก็ไม่รู้แล้วลองมาดูว่ามันออกมาเป็นยังไงนะ ก็อย่างที่ใช้เหมือนกันนะครับก็คือเขย่าแล้วมันก็ เพื่อให้มันมีลูกบอลข้างในนะครับ ให้สีมันเขาเรียกอะไร สีมันไม่เกาะ ให้มันเหลวอยู่ข้างในได้ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวลองทาดูกับพื้นพลาสติกเหมือนเดิม ครับ หัวก็เป็นหัวเล็กนะ หัวไม่ใหญ่มากไม่ใช่หัวตัดนะครับ เริ่มแรกมันจะยังไม่มีสีออกมาก่อนต้องกดให้มันบุ๋มลงไปนิดนึงเนี่ยสีก็จะไหลออกมาเห็นไหมพอกดปุ๊บสีมันก็จะไหลออกมาแล้ว เดี๋ยวมันก็จะออกมาแล้วออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้วเดี๋ยวได้สีออกมาที่หัวเขาเห็นไหมฮะ ลองเขียนดูเนาะเส้นก็เล็กแค่นี้เห็นไหมเล็กกว่าเส้นของตัว marker ด้วย นะครับ อ๋อมันออกสีส้มแบบนี้เนาะ ก็ประมาณอย่างนี้เห็นไหมฮะ ส้มครีมครีม เดี๋ยวลองสีอื่นดู สีแปลกๆเอ๊ะแต่อย่างนี้มันก็ไม่มีส้มจ๋านะ อ๋อมีอยู่นี่อันนี้ออกเหลืองนะ อันนี้ออกเหลือง แล้วก็เห็นไหมตอนนี้ถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยมันจะเป็นใสๆอย่างนี้ไม่มีสีออกมานะครับพอเริ่มกดปุ๊บสีมันก็จะไหลออกมาแล้วมันก็จะไหลออกมาลงมาที่ปลายปากกาละ อันนี้สีเหลือง โอ้สีเหลืองอันนี้สวยเฮ้เห็นไหม สีเหลือง แล้วก็ลองดูสี แดงแดงก็คงเป็นแดงสดแหละเท่าที่ดูสีก็ตามไอ้นี่เลยนะ ตามปอกปากกาเลย อ๋อแดงมันออกแดงแบบนี้เนาะ นี่แดงนี้ เอ้ยก็ใช้ได้นะก็ถือว่า สีสวยนะผมว่าสีมันออกผมว่ามันออกพาสเทลไปหน่อยมันจะไม่ได้สดแบบ ของกันดั้ม marker นะ สีมันออกพาสเทลผสมขาวนิดๆนะครับสีมันออกโทนๆนั้น ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัววัสดุที่เราใช้ทำสีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองทำสีไอ้เจ้านี่ดูไซโคลน v3 ตัวนี้นะครับของ Rider Mark Rider V3 นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์กับตัว V3 นะครับซึ่งเขาพลาสติกที่เขาให้มาเนี่ย V3 จะตัวดำๆอย่างนี้เลยไม่มีสีเลยนะครับถ้าอยากได้สีต้องทำเองไม่มีสติกเกอร์ด้วย นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ชวาบ มีแค่นี้แผงมีแค่นี้เลยเนี่ย V3 เห็นไหมตัวดำๆเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวเรา มาลองทำสีกันเขามีสติกเกอร์มอเตอร์ไซค์ให้นะ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ก็เดี๋ยวส่วนอื่นผมก็จะแต้มสีเอาเหมือนกันนะครับพวกโครงพวกเครื่องยนต์อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมดูตามความเหมาะสมแล้วกัน นะเดี๋ยวลองใช้ปากกาพวกนี้ทำสีนี้ให้ดูกันนะครับว่าออกมาแล้วเป็นยังไงเนาะ